ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอสมการ exponential กันนะคะ ซึ่งก็ต่อในจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1บอกว่าจงหาเซตคำตอบของอสมการ 4 ยกกำลัง x บวก 1 มากกว่า 2 ยกกำลัง x ลบด้วย 3 นะคะ ในเรื่องของอสมการเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องหมายอสมการมีทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้อสมการมันก็จะมีข้อแตกต่างจากสมการเล็กน้อย ในเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องหมายกันนะคะ ซึ่งถ้ามีการหารกันหรือคูณกันค่ะ ตัวที่ย้ายข้างไปเป็นจำนวนเต็มลบเนี่ย เราจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องหมายไปตรงกันข้ามกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการแก้อสมการกันนะคะ ในที่นี้เราก็ทำการแก้สมการนะคะ แต่เราต้องทำตัวฐานเนี่ยให้มันเท่ากันเสียก่อน เราถึงจะทำการหาคำตอบได้ ในนี้ก็คือ 4 ยกกำลัง x บวก1นะคะ 4 ยกกำลัง x บวกด้วย 1 มากกว่า 2 ยกกำลัง x ลบด้วย 3 เราก็ทำตัวฐานให้เข้ากัน โดยฝั่งเลข 4 ค่ะ ก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 2นะคะ แล้วยกกำลังอีกก็คือ x บวกด้วย 1 มากกว่า 2 ยกกำลัง x บวกด้วย 3 หลังจากนั้นค่ะ เราทำการเทคเข้าไปคูณนะคะ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 2x บวกด้วยเลข 2 มากกว่า 2 ยกกำลัง x ลบด้วย 3 ตอนนี้ตัวฐานค่ะ มันเท่ากันแล้วคือเลข 2 เราก็ทำไมคะนำเฉพาะเลขยกกำลังค่ะ ก็คือ 2x บวกด้วย 2 ค่ะ ไปคิดหาคำตอบนะคะ เราก็จัดการเหมือนกับการแก้สมการเลยค่ะ คือจัดหมวดหมู่มันอยู่เดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 2x ค่ะ เราก็ย้ายมาเป็นลบ x นะคะ มากกว่าลบ3แล้วก็ลบ2ค่ะ เพราะฉะนั้น 2x ลบ x ก็จะเหลือเพียงแค่ x เดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบ5เพราะฉะนั้นเซตคำตอบตรงนี้นะคะ เซตคำตอบของอสมการนี้นะคะ เซตคำตอบของอสมการนี้นะคะ ก็ต้องเป็นก็คือเซตที่ทำไมคะ มากกว่าลบ5ก็คือ แล้วก็ infinity ค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 คือจงหาเซตคำตอบของอสมการ1ส่วน2ทั้งหมด2ยกกำลัง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน16ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ เราก็จัดการให้ตัวฐานมันเท่ากันก่อนนะคะ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน16ทั้งหมดยกกำลัง3เราก็จัดการ1ส่วน16ค่ะ ตัวนี้เราก็จะได้เป็น1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 2x ยังคงอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็นฐานเป็นเลข2ใช่ไหมคะ กลายเป็น1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง4แล้วก็ครอบอีก1ชั้นคือเลข3ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราเอาเลข3ค่ะเข้าไปเทคทำการคูณนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น1ส่วน2ยกกำลัง 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง12นะคะ ตอนนี้ตัวฐานเท่ากันและเราก็นำเฉพาะอะไรคะเลขชี้กำลังมาคิดได้เลยตัวนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันคูณกันต้องย้ายเลข2ไปหารใช่ไหมคะ แต่2เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกที่ย้ายไปทำการหารใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่ทำให้เครื่องหมายตรงนี้ทำการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ12หารด้วย2นะคะ เพราะฉะนั้น x เดียวก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ6ค่ะ เราก็ตัดได้เลยตัวนี้นะคะ เซตคำตอบก็คือ x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับเลข6ค่ะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ จงหาเซตคำตอบของอสมการ1ส่วน2ยกกำลัง x กำลัง2บวก 2x บวกด้วย8น้อยกว่า1ส่วน4ยกกำลัง x บวกด้วย12ค่ะ ในข้อนี้เราก็จะสังเกตว่าเป็น1ส่วน4ที่เราต้องทำให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดำเนินการเลยค่ะ ตัวแรกเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง x กำลัง2บวกกับ 2x บวกด้วย8ตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ส่วน1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง x บวกด้วย12นะคะ เราก็ทำ1ส่วน4ให้เป็น1ส่วน2ให้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะคงเหมือนเดิม1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง x กำลัง2บวกด้วย 2x บวกด้วย8นะคะ น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ทั้งหมด ยกกำลัง2นะคะ แล้วก็ครอบคลุมด้วย x บวก 12 เราก็ทำการเทคค่ะ เทคเข้าไปตัวนี้นะคะ ฝั่งซ้ายยังคงเหมือนเดิมคือ1ส่วน2 x กำลัง2บวก 2x บวกด้วย8นะคะ ตัวนี้จะได้เป็น1ส่วน2ยกกำลัง 2x บวกด้วย 24 นะคะเราก็จะต้องนำความรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบมาแล้วนะคะ เราก็มาดำเนินการหาค่ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะทำการกลับเครื่องหมายกันนะคะ เพราะเนื่องว่าจากฐานเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเลข0นะคะ แต่น้อยกว่าเลข1ในทางที่เราจะหาคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นจากเดิมมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นมากกว่าค่ะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น 2x บวกกับ 24 เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัวฐานของมันเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเลข0แต่น้อยกว่าเลข1นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการหาคำตอบกันก็จะได้เป็น x กำลัง2บวกกับ 2x นะคะ ลบกับ 2x ย้ายมานะคะ ตัวนี้เป็นลบ24บวกด้วย8นะคะ เครื่องหมายมากกว่า0นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการดำเนินการตัดนะคะ ตัวนี้เราก็จะเป็นเหลือ x กำลัง2เท่ากับลบ16มากกว่าเลข0เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกได้เป็น2วงเล็บคือ x บวก4กับ x ลบ4นะคะ มากกว่าเลข0นะคะ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบนะคะ เซตคำตอบเราก็จะอยู่ที่เท่าไหร่คะ ก็ x ทำไมคะ x มากกว่าลบ4กับ x มากกว่าบวก4ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือคำตอบเซตคำตอบนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับการหาอสมการในรูปของฟังก์ชัน exponential ถ้านักเรียนต้องการอยากได้ความรู้เพิ่มเติมนักเรียนสามารถดูได้ที่หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของม.4 เล่มที่ 2 ได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ